สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามายืนอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลกลางนะครับผม ตรงนี้ข้างหน้าผมเนี่ยเป็นถนนหลวงนะครับ ถนนหลวงนี้ก็คือด้านซ้ายเนี่ย ก็จะไป วัดเทพศิรินทร์เนาะวัดเทพศิรินทร์อยู่ซ้ายมือ ตรงนี้จะเป็นธนาคาร เป็นเขาเรียกอะไรนะสถานธนานุบาลถนนเสือป่า แล้วก็ตรงนี้เป็นธนาคารออมสินเนาะ นี่เป็นธนาคารกรุงเทพ นี่ ธนาคารกรุงเทพพระพาชัย เนี่ยตรงนั้นนะแล้วตรงนี้จะเป็น โรงพยาบาลกลาง ตรงนี้จะเป็นสี่แยกโรงพยาบาลกลางนะครับ วันนี้ผมมาที่นี่มีอะไร ไอ้ตรงข้ามกับโรงพยาบาลกลางแล้วก็จะมีสี่แยกโรงพยาบาลกลางเนี่ยตรงนี้จะเป็นถนนยุคล2นะครับ ถนนยุคล2วันนี้ที่ผมพาพวกเรามาที่นี่เนี่ยอยากจะบอกว่า วันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ เขาก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวที่เป็น เขาเรียกอะไรนะน้ำซุปมะนาวดองด้วย เป็นน้ำซุปเนี่ยแต่เป็นใส่มะนาวดองอ่ะมันจะแบบหอมๆเปรี้ยวๆ คือมากินที่เนี่ยบ่อย แล้ววันนี้อยากจะมากินแล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำพวกเราให้เรารู้จักกันนะครับว่าแล้วเป็นการเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเดินเลยดีกว่า ถนนยุคล2เนี่ย ก็คือข้างในนี่ก็จะมีปั๊มนะ ปั๊มตรงเนี้ยจะมีปั๊มอยู่ เป็นปั๊ม ตรงนี้เป็นปั๊มน่าจะเป็นปั๊มเชลไงเนี่ย ปั๊มเชล ปั๊มเชลใช่ เนี่ย ก็คือ ตรงนี้แหละ จะมีปั๊ม ปั๊มเชลอยู่ตรงนี้นะมีปั๊มเชล มีปั๊มเชล แล้วก็เป้าหมายของผมเนี่ย ก็คือที่เราเห็นสามล้อจอดอยู่นี่แหละครับ สามล้อจอดเนี่ยเป็นแถวเนี่ย นี่ ร้านนี้เลยครับผมอยากจะบอกให้ รู้สึกเขาขายตั้งแต่บ่าย 3นะ นี่ เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ นี่หน้าปากซอยก็จะมี เป็น ร้านผลไม้ปั่น ร้านนี้ก็อร่อยมากโดยเฉพาะมะม่วงปั่นเนาะ <laughs> ร้านนี้ขายตั้งแต่กี่โมงอะ
ประมาณเที่ยง
ประมาณเที่ยงนะแล้วเราเก็บกี่โมง
3
3 ทุ่มเนาะโอเคขอบคุณมากครับร้านนี้อร่อยมากผลไม้ปั่น นี่ คือร้านนี้ ชื่อร้าน อร่อย ริมทางนี่ ก๋วยเตี๋ยวคั่ว มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใส นะครับมะนาวดอง ก๋วยเตี๋ยวคั่วเนี่ยมันก็จะมีอะไรบ้างอ่ะมีหมูใช่ไหม
ไก่เป็ดหมูกุ้งค่ะ
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวคั่วเนี่ยก็จะมีเป็น นี่เลยที่เขาเขียนไว้เนี่ยเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นหมู แล้วก็มีกุ้งด้วยเนาะถ้าไก่เป็ดหมูเนี่ยก็คือ ที่ละ60 บาท
เป็ดกุ้ง80
ถ้าเป็นใส่กุ้งอ่ะ80 บาทแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าอยาก จะสั่งเยอะๆเนาะหรือว่าอยากจะโทรมาเช็คว่าวันนี้ ขายไหมก็คือโทรมาที่เบอร์นี้เลยเนาะ 0865006678 เราขาย ตั้งแต่กี่โมงครับที่เราเริ่ม
เที่ยงถึง3 ทุ่มค่ะ
อ๋อตั้งแต่เที่ยงเนาะก็คือขายทุกวันหยุดวันศุกร์วันเดียว ดีเนาะไม่เหมือนที่อื่นนะ ที่อื่นเขาอาจจะหยุดวันจันทร์นะ
หยุดอย่างนี้มานานแล้วค่ะอย่างเงี้ยใช่
ใช่ไหม ขายมากี่ปีแล้ว
20 กว่าปีจะ30แล้วจ้ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
คือก่อนหน้านี้ที่เรามากินก็จะเป็นรุ่นอาปาเนาะ
ใช่
เป็นคุณพ่อเนาะ
รุ่นคุณพ่อ
แต่คุณพ่อก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
ดีค่ะแต่ว่า
ก็ จะ80แล้วเนาะนี่
เกษียณแล้ว
ใช่เรามาดูก็ผัดดีกว่า นี่เบื้องหลังความอร่อย นี่ อยากจะบอกเลยว่ายืนอยู่หน้าเตานี่แบบ กลิ่นหอมแบบรนจวนจิตมาก อันนี้เป็นคั่ว
คั่วไก่ปกติ
ไก่หรือ อ๋อคั่วไก่ นี่เขาจะทำทีละกระทะแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่แล้วเขาใช้เตาถ่านด้วยเนาะ นี่เขาจะรีดน้ำมันออกอย่างนี้เลย ไอซอยนี้เขาเรียกซอยอะไรอ่ะ ไม่มีชื่อซอยเนาะ
ซอยคั่วไก่นี่แหละเขาเรียกซอยคั่วไก่
สี่แยกโรงพยาบาลกลาง ฮะ
ถนนยุคล2
ถนนยุคล2ใช่ นี่ คือเรามากินที่เนี่ยมานานแล้วแหละ เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้าน เขาได้รู้จักด้วย ว่าร้านอร่อยร้านนี้อยู่ตรงนี้นี่เขาก็จะใส่ผักหอมเนาะใส่ผักหอม
ตัวไหนแล้ววะผักโรย
ผักโรย
ตัวสองเลยค่ะ
นี่ เครื่องเขาก็จะมีเป็น เขาเรียกหมึกกรอบเนาะ
หมูกรอบ
แล้วก็มีเป็นไก่ เป็นเส้น นี่ แล้วก็นี่อันเนี้ยอร่อยมากเดี๋ยวผมเอาอันนี้ด้วยดีกว่า เขาเรียกอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมะนาวดองอ่ะ
เป็นเนื้อไก่เนื้อเป็ดค่ะ
เอาเป็นเนื้อเป็ดก็ได้ครับ
อ่าได้
เอาเป็นเส้นหมี่แล้วกันเนาะ
ค่ะ
นี่อันนี้คืออะไร
เนี่ยค่ะเป็ดต้มเราจะต้ม
อ๋อเป็นเป็ดอยู่ในนี้
ใช่
นี่ เขาจะใส่ผักหอมอย่างนี้นะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
น้ำเนี่ยน้ำมะนาวดอง
อ๋อเป็นน้ำมะนาวดองอยากจะบอกว่ากินแล้วมันชื่นใจมากถ้าเกิดท่านผู้ชม ยืนอยู่ข้างหน้าเคาน์เตอร์นี่นะเอาเส้นหมี่
เอาลืม
จะได้กลิ่นแบบมะนาวดองหอมมากอ่ะ ไปเอาสูตรมาจากไหนก็ไม่รู้นะ
ทำคิดกันเองค่ะ
คิดกันเองใช่ไหม่
ใช
นี่ คือถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าไม่สบายหรือเป็นไข้มานะหายไข้เลยจะบอกให้ นี่ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มาแล้วพวกเราต้องสั่งเลย เป็น ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส มะนาวดองนี่ แล้วเขาจะใส่น้ำมะนาวดองแบบนี้ โอ้โห นี่ สดๆเลย นี่ของเราใส่เป็นเนื้อเป็ดนะโอ้โหนี่ ป้าเขามีลูกกี่คน
สี่
เหรอโอ้ก็ที่มาช่วยดูแลก็จะ
มีเรากับน้องสาว
มีเราคนอ๋อมีเรากับน้องสาวเนาะ นี่พวกเรานี่น้ำใสๆแบบนี้เลย นี่ แล้วก็คือเป็นผักโรยเนาะ นี่
กระเทียมนิดนึงค่ะ
ใส่กระเทียมนิดนึงด้วย นี่ ใส่พริกไทยหอมๆเลย นี่
ส่งก๋วยเตี๋ยว
จ้า คือลูกค้าก็จะนั่งกินกัน หน้าปากซอยแบบนี้ นี่ที่เราสั่งไว้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นคั่วไก่เนาะ นี่ เป็นคั่วไก่ เครื่องปรุงก็จะมีแบบนี้ครับ เครื่องปรุงก็จะมี นี่ เป็นพริกป่นเป็นน้ำตาลทรายเป็นพริกน้ำส้ม แล้วก็จะมีนี่เป็นซอสแบบนี้ ซอสบีบแล้วก็จะมีเป็นภูเขาทองเนาะ แต่ของเราเนี่ยบอกตรงว่าเราจะไม่ใส่อะไรเลยอาจจะใส่พริกไทยอย่างเดียว เพราะมันอร่อยอยู่แล้ว นี่ พริกไทยในไอ้นี่หน่อยหนึ่ง นี่ เดี๋ยวจะบอกเลยว่าไอ้นี่มันชื่นใจมากครับพวกเรา นี่ คือเรากินพวกคั่วไก่นะแล้วเราก็ซดน้ำไม่นะไอ้นี่หอมมากครับพวกเรา หอมฉุยเลยอ่ะ โอ้โหมันชื่นใจจริงๆ กินแล้วแบบว่าหายคิดถึงอีกแล้ว อร่อยฮ่าฮ่านี่ เดี๋ยวเรากินคั่วไก่ นี่เขาจะมีปลาท่องโกโรยนะ มีปลาท่องโก แล้วก็จะมี นี่ แล้วก็จะมีนี่มีผักนี่ นี่ นี่
คืออะไรมดเขาลืมหรือเปล่า
หอมมาก
ค่ะ
ปาท่องโก๋ เส้นเขาเนี่ยจะกรอบๆ ไก่เขานุ่มมาก ยิ่งไก่ อร่อย คือของเขาจะแห้งมาก เนี่ย ไก่ก็เป็นอย่างเงี้ย คือเนื้อไก่เขาจะมีเหมือนกับ ใส่เครื่องปรุงด้วยนะไก่ เหมือนเป็นเครื่องเทศอ่ะ เป็นปรุงรสอ่ะอร่อย ไก่มีรสชาติ นี่ มี หมึกกรอบด้วย แก้มตุ๋ย ขายตั้งแต่3 โมงนะ ถึง3 ทุ่ม จานละ60 บาท สมัยก่อนมันกินตั้งแต่40อ่ะ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะใส่ซอสหน่อยกัน เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่กินซอส เป็นซอสพริกแบบเนี้ย ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง พอเราราดซอสพริกไปเนี่ย มันก็จะแบบ เปรี้ยวๆนิดๆเผ็ด รสชาติก็เข้มข้นขึ้นแหละ สำหรับคนที่อยากกินเข้มข้นนะ แต่ปกติผมก็จะไม่ค่อยราดหรอก อร่อย กินเพลินๆเลย นี่ เป็น ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมะนาวดอง อยากจะบอกว่ามันชื่นใจมาก เป็นเนื้อเป็ดนะ อร่อย นี่แบบนี้เลย ใสๆ <laughs> อืม อืม อือหือ กินแล้วมันชื่นใจมากพวกเรา อร่อยจริงๆเลย อร่อยมากอะอยากจะบอกอะก๋วยเตี๋ยวไอ้น้ำใสมะนาวดองเนี่ย อือหือ คือมันชื่นใจอ่ะ อร่อย อร่อยมากพวกเรา อือหืออร่อย สดจนหมดอ่ะ มันอร่อยจริง เห็นไหมโบเบแล้ว เห็นไหมเขาเก็บแล้ว เก็บแล้วใช่ไหม
มีค่ะ
เดี๋ยวผมเอากลับบ้าน
ค่ะได้
จะหบล่ม
รับอะไรบ้าง
เหรอเอาคั่วไก่นี่แหละ
กล่องนึงนะคะ
ใช่
ไก่กล่องนึง
หลบแป๊บ
จะหุบเลยไหม
ลากไป
อ๋อจะหุบเลยโอเคเอาเลย นี่
ระวังเล็บเด้อ
นี่
ระวังเสียบน้ำไม่อ้อยเด้อ มันหนัก
ไก่ล้วน ไก่ล้วนไม่หอมจานนึงไม่ผัก ไก่ล้วนไม่ผักจานเดียว
มันหนาแก๊ปตัวมัน
นี่
ไก่อยู่นี่ กล่องนึง
นี่ เตาถ่านไฟแรงดีเหลือเกินเห็นไหมล่ะ นี่ ใส่ไข่ด้วยนี่ นี่
นี่ใช้ส่วนจานเดียวเหรอ
นี่อร่อยริมทาง หอมฉุยเลยครับพวกเรา
เฮียไปลงช่องอะไร เฮียลงช่องยูทูบ ช่องอะไร
ช่อง Zoom Tour
อะไรนะ
Zoom Tour
ซูมทัวร์
นี่เขาผัดกันจานต่อจานเลยครับพวกเรา จะบอกว่าอร่อยมาก หอมฉุยเลย นี่ แล้วก็รีดน้ำมันออกแบบนี้ เป็นไงล่ะพวกเรานี่ เวลาที่ลูกค้าเยอะๆบางทีเขาทำสองเตาเลยใช่ไหม
ใช่
ช่วงนี้ก็คือเขาใกล้จะเก็บร้านแล้วแหละ นี่ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ทำอีกใช่ไหม
ค่ะ
นี่ ให้ท่านผู้ชมดูด้วย นี่ โอ้โห นี่
ไม่ทันไปเลย
คั่วไก่ ร้าน อร่อยริมทาง นี่
ไม่เอาค่ะ
โอ้โห ขายบ่าย 3ถึง3 ทุ่มนะ
เที่ยงค่ะ
อ๋อขายตั้งแต่เที่ยง <laughs> ขายตั้งแต่เที่ยงถึง3 ทุ่มเห็นไหม เราสามารถมากินได้ตั้งแต่เที่ยงเลย เที่ยงถึง3 ทุ่ม ไม่ใช่บ่าย 3แล้วตั้งแต่เที่ยงถึง3 ทุ่มเลย นี่ นี่เดี๋ยวก็รีดนี่ ก็รีดจนแบบ จนแห้งแหละจะบอกให้ เขากินแล้วอร่อยมาก มันจะกรอบๆดีแห้งๆ นี่ นี่ จานนี้เขาไม่ใส่ผักเนาะ
ไม่ใส่
เนี่ยพวกเราดูเด็กกว่าจะได้หนึ่งจานเนี่ย ต้องใจเย็นๆมากเลยอะ รีบยังไงก็ต้องตามนี้เนาะ นี่
ก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ใครรีบก็
เออ
ถ้าอยากทานก็ทนนิดนึงรอนิดนึง
เห็นไหม เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ นี่เนี่ยเขาจะกดแบบนี้เลยนะ จนแบบแห้งเลยอ่ะ ร้านนี้เขาจะเด่นตรงนี้แหละ นี่ นี่แล้วก็โรยผักนี่ เรียบร้อยใส่จาน โอเค นี่ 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 โอเคนะครับ พูดถึงคลิปนี้เราก็สมควรแก่เวลาเนาะก็ฝากพวกเราที่ อยากกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนาะ รับรองว่าร้านนี้คืออร่อยไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสที่เป็นน้ำซุปมะนาวดองของเขาก็อร่อยกินแล้วมันชื่นใจมาก คือแบบว่า คล่องคลอเลยนะฮะและหากินยากด้วยยังไงก็ขอบคุณพวกเรานะครับที่เข้ามาดูคลิปก็ฝากพวกเราที่เข้ามาที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเนาะ ว่างๆก็เข้ามา คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องเราจะได้ ไม่เหงาเนาะแล้วก็ อบอุ่นนะครับขอบคุณมากครับผมแล้วเราค่อยพบคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ร้านอร่อยริมทาง เรามานี่ก็เขาก็จะใกล้เก็บแล้วแหละ โอเคนะครับสวัสดีครับ นี่